คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับคุยหลังเกม by จารย์เจ nba ครับอยู่กับผมเช่นเคย 28 พฤษภาคม 2023 วันนี้มาคุยหลังเกม NBA รอบชิงชนะเลิศสายตะวันออกครับ คู่ไมอามี่ฮีทเปิดบ้านเจอกับบอสตันเซลติกเป็นเกมที่ 6 ครับ โดยสถานการณ์ในปัจจุบันครับไมอามี่ฮีทเจ้าบ้านขึ้นนำอยู่ 3-2 ในซีรีส์นี้ครับ เปิดควอเตอร์แรกมาครับเป็นบอสตันเซลติกครับค่อนข้างจะทำได้ดีกว่านะฮะ เปิดหัวมาก็มีเกมรุกที่ค่อนข้างจะดุดันนะฮะ ลุยเข้าไปทั้งเจเลนบราวน์และเจสันเททัมครับ มีการยิงลูก 2 คะแนนลงถึง 71%ครับ ยิง 14 ครั้งลงถึง 10 ครั้งครับสำหรับ 2 คะแนนครับ แล้วก็ 3 คะแนนก็ไม่แย่ครับ ยิงได้ 37%ครับ นี่ก็เป็นสถิติในส่วนของบอสตันครับ ส่วนไมอามี่ฮีทครับตอบโต้ด้วยการยิง 3 คะแนนกลับครับ แม้ 2 คะแนนจะสู้ทางด้านบอสตันไม่ได้ครับ